มาแล้วค่ะ จุ๋ยมาแล้วค่า เตรียม CF กันได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถมีเงินเด้งเข้าบัญชีได้รัวๆ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ CF กันเข้ามาเลย อยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถทำงานได้ อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียวแบบนี้นะคะ CF กันเข้ามาจ้า และอยู่ที่ไหนก็ทำได้อีกนะคะ เพียงแค่มีเน็ตเท่านั้น CF เข้ามาเลยจ้า CC ไม่เอานะ CF ได้อย่างเดียว ถ้าใช่ก็กดหัวใจรัวๆๆๆมาเลย ไปต่อกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปต่อค่ะ จุ๋ยอยากรู้ว่าคนไหนคือคุณคะ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง จะใช้เงินแต่ละทีก็ต้องขอ มีงานประจำใช้เงินเดือนชนเดือน จะขยันมากแค่ไหนก็มีรายได้เท่าเดิม เป็นนายตัวเองแต่เศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่อยากเสี่ยงกับการมีรายได้ทางเดียว และไม่ว่าคุณจะเป็นคนไหนนะคะ คลิปนี้จุ๋ยสร้างขึ้นมาเพื่อคุยกับคุณโดยเฉพาะค่ะ จุ๋ยเชื่อว่านะคะในยุคแบบนี้ใครๆก็รู้จักแม่ค้าออนไลน์ บางคนนะคะก็อาจจะยังไม่เคยทำเพราะว่ากล้าๆกลัวๆหรือบางคนทำแล้วแต่ว่าก็ผิดหวังไม่ happy เพราะว่าโดนเจ้าของแบรนด์เท คุณรู้ไหมคะว่ายุคนี้เนี่ยเงินลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด แต่อยู่ที่ว่าใครจะคว้าโอกาสได้ก่อนกัน ทุกคนทำได้ค่ะ ถ้าเข้าใจมันและก้าวผ่านความกลัวที่อยู่ในใจความสำเร็จเป็นไปได้แน่นอนค่ะ และนี่คือ 7 ความกลัวตัวฉุดรั้งพังเงินล้าน
ไม่อยากลงทุนเยอะ
ลงทุนตามกำลังของเราไม่ต้องแห่ลงทุนตามกระแสเมื่อมั่นใจค่อยลงทุนเพิ่มค่ะ
ไม่อยากรักษายอด
ถ้าของขายได้ก็ไม่มีเหตุผลไหนที่เราจะไม่สั่งเพิ่มจริงไหมคะ
ไม่มีคนซื้อซ้ำ ขายไม่ออก
เราต้องเลือกขายของดีใช้แล้วเห็นผลคนกลับมาซื้อซ้ำสามารถปิดการขายได้ตลอดชีวิต
ไม่มีคนรู้จักสินค้าขายยาก
แบรนด์ที่ไม่ทำการตลาดพูดไปก็ไม่มีใครรู้จักเหนื่อยนะคะที่ต้องตะโกนขายอยู่คนเดียว
ไม่คุ้มกับเงินลงทุน
ใช่ค่ะเลือกลงทุนผิดที่10 ปียังไงก็ไม่รวย
ไม่มั่นคง กลัวโดนแบรนด์เท
เราก็ต้องเลือกลงทุนกับแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะเวลาเกิดปัญหาต้องไม่ทิ้งไม่เทค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงขายไม่เป็น
แบรนด์ที่ดีต้องไม่ห่วงความรู้กล้าสอนแบบไม่กักนักขายที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะทุกคนล้วนต้องมีโค้ชพี่เลี้ยงมืออาชีพอยู่เบื้องหลังเสมอค่ะทั้งหมดนี้นะคะจุ๋ยเข้าใจเลยนะคะถ้าคุณจะกลัวแต่ก่อนอื่นค่ะคุณต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะคะจะดีไหมคะถ้ามีคนที่รู้ปัญหาและเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรและพบกันกับโปรเจกต์ใหม่ของจุ๋ยนะคะที่รู้ลึกและเข้าใจปัญหาของแม่ค้าออนไลน์มามากกว่า7 ปีค่ะถ้าคุณสนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ค่ะแล้วจะมีทีมงานของจุ๋ยติดต่อกลับไปค่ะ